สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาเด้อพี่น้องค่ะมากินข้าวค่ะอ่ากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศฝนตกรินๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ฝนตกรินยายเพชรบ่ได้ออกเมือไร่เมือนาก็เลยกินข้าวอยู่บ้านค่ะ อ่ากินข้าวอยู่บ้าน อ่ากินข้าวกับอ่าต้มหน่อไม้อ่ากับป่นเนาะพี่น้องเนาะป่นปลาดุกก็มียอดกฐินอ่ายอดกฐินก็งามๆค่ะพี่น้องค่ะ ยอดกฐินริมรั้วมันก็พี่น้องก็กินข้าวป่นปลาดุกพี่น้องได้หน่อไม้ไร่จากอันน้องชายเอามาอ่าน้องหน่อไม้ไร่นี้มาจากจังหวัดมุกดาหารเหมือน <laughs> น้องคนไปบ้านอันแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นเลยได้มานี่เพชรต้มต้มอยู่หน้าแต่ว่านต้มไว้อันยามมื้อเช้านี้สามีมาเกี่ยวหญ้าเพิ่นเลยเอาเข้ามาจืดไว้ไว้พี่น้องหน่อไม้ไร่ทั้งหอมหอม <laughs> มันก็ป่นพี่น้องป่นปลาดุกอืมแบบหอมจะได้ทางปอกอ่ะ <laughs> ตามบ่ดีตามบ่ดีเห็นบ่เห็นทางปอกหน่อไม้ไร่อันเพิ่นหอมเนาะพี่น้องเนาะต้มต้มบ่โดนนะยายเพชรต้มไว้บ่โดนเด้อืมสุดยอดพี่น้องป่นปลาดุกป่นปลาดุกแบบแซ่บพี่น้อง <laughs> ยอดกฐินก็มีเนาะช่วงนี้ปักไปยายเพชรบ่ได้ไปเก็บยอดอันบักบัวมาลวกไม่รู้พี่น้องเด้อทำให้กินข้าวป่นปลากับต้มหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้ไร่แซ่บๆเลยที่บ้านนี่เป็นบ่ค่อยมีเด้หน่อไม้ไร่มีแต่อยู่บ้านอื่นไหมอันนี้น้องเรามาแต่หมู่บ้านนี้ที่มีจะมาของไผ่มาไผ่บ้านมาไผ่ป่ามีสามอย่าง แล้วมาว่าบ่มี มีบรรยากาศดีดีพี่น้องฝนตกลิ้น <laughs> อากาศดี เหมาะแก่การนอนเว้น <laughs> มาพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ เป็นวันหยุดของไผหลายๆคน บังเอิญยายเพชรก็เป็นวันหยุดของยายเพชรเนาะ วันหยุดบ่ได้เมื่อสามเขานั่นนะ <laughs> ฝนตก ก็เป็นวันหยุด พี่น้องทั้งบ้านกินข้าวกันหรือยังเนาะ ถ้าเพิ่นกินมากินป่นกับยายเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ป่นปลาดุก แบบแบบ ทำไมล่ะนี่เพิ่นต้มทั้งเปลือกเด้อพี่น้องจังหอม ถ้าปอกเปลือกต้มเพิ่นสิบ่หอมอาจจะหอมอยู่บ่ แต่ว่ามันก็ต้มทั้งเปลือกแล้วก็จืดเนาะ น้องบางใหญ่แล้วก็จืดข้าวเดียว หอม หอมเยอะขนาดพี่น้อง อืม แซ่บ มันเรียกพี่น้องก็ไข่พ่อนกินข้าว อ่าไม่กินข้าวนั่นยายเพชรกินข้าวก็ป่นกับพี่น้อง อาหารบ้านๆนะพี่น้องเนาะนี่ยังกับกิน ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความกิน ยายเพชรกินกับหยังก็ได้เนาะ มันกับป่นกับแจ่วก็ได้ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าพอจะห้ามกินแซ่บเนาะ กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บพี่น้อง กับต้มหน่อไม้แห้งสุดยอดเลย <laughs> ไปมาเนาะอะไรลูก อืม แบบแบบ แซ่บหลายพี่น้อง มันกินข้าวอยู่กับตอบหน่อย กระต๊อบบอกอยู่ในบ้าน <laughs> เพราะมันอยู่ทงยาก ฝนตกคักไหม มันสิเมื่อสามเขาก็บ่เป็นจังเมือง ฝนตกห่างไร ตอนนี้เราก็เบาแล้วพี่น้องลิ้น มื้อเช้านี้แห้งอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แบบ ป่นถ้วยบักไง คาดว่าจะได้กินเบิดมื้อ <laughs> ป่นถ้วยนี้เนาะ เป็นป่นปลาดุกตัวบักง่ายหนึ่ง ปลาดุกนาอย่างดีก็เลยแซ่บ หน่อไม้ไร่เปลือกแล้วสีแข็งจักหน่อยเด้อพี่น้อง อืมหอม กินข้าวปุ้นสุดยอดเลย <laughs> ของมีปากเนาะ บรรยากาศน่านอนน่านอนพี่น้อง บรรยากาศฝนมันริน อายายเพชรบ่ได้ไปนาก็สิทำความสะอาดบ้าน ก็สิบ่ได้หยุดดอก สิบ่ได้หยุดพักผ่อน ทำความสะอาดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เปลือกเราแข็งแน่เด้พี่น้องเราต้องหามุม หาลิงหาลายเรา ของดีเนาะของแซ่บต้องอ่าอยู่ที่อ่า ของแซ่บต้องอยู่ที่อัน อัน อ่าปลอดภัยแน่ <laughs> เปลือกแข็ง อืม จับมันก็คือน้องเด้อทำให้กินข้าว มากินน้ำยาเผ็ด <laughs> คนปลาเยอะเผ็ด ปลาดุกตัวบักง่าย ก็บืนเนาะ คนจกปลาบืน อืมแบบแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย กินข้าวแล้วก็สิไปทำความสะอาดบ้าน บ้านบ่ได้กวาดเป็นอ่ากิจจลักษณะเป็นเดือนแล้วพี่น้อง <laughs> กวาดผ่านๆ อยากอันเวียกไร่เวียกนาเนาะ มื้อนี้ได้โอกาส ได้โอกาสสิได้กวาดบ้านเด้อมื้อ <laughs> ยังกาก็มี กาบานยายเพชรหลายหลายพี่น้อง อืมแบบตับ ยายแพทอ่ายายเพชรมักอาหารแบบนี้ มักป่น มักป่นมักแจ่วพี่น้อง บ่มักหมูเห็ดเป็ดไก่เด้อมักกินป่น มักกินป่นมักกินแมลง <laughs> แมลงทุกชนิดที่ยายเพชรมัก ถ้ามีอ่าเขาจะมาขายตั้งแต่ยายเพชรสิซื้อไว้บักหลายโลด ซื้อนอกนอกน้ำแข็งแบบมันอยากเอามาขัวกิน มาขัวมา อ่าปิดปีกใส่ขี้ป่นกิน ยายเพชรสิมักจั่งซั้นเนาะ อืม กินคำใหญ่ก็แซ่บพี่น้อง <laughs> ช่วงว่าคนอ้วนกินหลายอีหลี อ้วนก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ร่างกายเราอยู่ดีมีแรงก็พอ <laughs> ขอให้ร่างกายเราอยู่ดีมีแรงก็พอพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียส อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว กินหน่อไม้จนเบิดถาดหนึ่ง <laughs> กินหน่อไม้จนเบิดถาดหนึ่งบ่อิ่มสิจั่งใดบ่ มันมาป่นกันจนลงครึ่งถ้วย <laughs> ก็สิว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืมกินคำเดียวก็อิ่ม อิ่มแล้วยังแซ่บอยู่ กินข้าวแล้ว ไปหากวาดเรือนก่อนพี่น้องมันบ่ได้กวาดโดนหรอก หากวาดเรือนหัวทำความสะอาดบ้านก่อน ชอบแล้วพี่น้อง อืมจะไปขอขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ลาไปทำความสะอาดบ้านก่อนพี่น้อง <laughs> กินตรงค่ะ อืม แบบแล้วพี่น้องครับ วันนี้จะขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย